องปีแล้ว
หายหรือยัง
อย่าง
มาอัปเดตอาการเดิมกันหน่อยครับ
ตรงนี้ ปวดท้องบอก
อาหาร มันเป็นที่อาหาร
อ่ะ
เอออา
หายแล้วบอก
อาหารถาดกินกับเขาก็แถวกิน
ยังหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อมันติดเชื้อบอกมันปนเปื้อน
ใส่ยา
อะไร
ไอ รายการทางโทรทัศน์
รายการอะไร
เช่าเวลาซะแล้วก็ทำซะ
อันนี้คืออะไรนี่
ขอทดสอบความรู้กันนิดนึง
นี่คืออย่างเอาไว้เขียนบอก
เขียนไม่ออก
ชื่ออย่าง ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็จำและจำได้
อืม
ให้เขียนชื่อ
อ่ะเขียนมา
ไว้
อันนี้ทดสอบการเขียนครับ
ได้ยินไหม
ถามไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ปัญหาเรื่องหูไม่ได้ยินยังมีอยู่ครับ
อื้อเลย เอาเครื่องไหม
อัดมันอึดอัด
เออ
อืม
เอาเครื่องเดี๋ยวจะเอาเครื่องให้
ก็เขียนเอา
เอา มาตอนเนี้ยตอนนี้เขียนเอาตอนนี้นะดูนะดูดูวิธีการสื่อสารนะ
เอา เนี่ยเขียนเอา
เขียนเอาเขียนเอาแบบนี้ เพราะว่าเครื่องแกไม่ใช้นะครับ
อย่างดีมันต้อง ไปเทสก่อน
อ่ารู้อีกว่าต้องไปเทสก่อน
ถึงถึงชื่อ
เออสุดยอด
เหมารถ
พ่อกำลังรีวิวขั้นตอนการออกจากที่
เหมารถตู้มาเลยก็ได้
เหมารถตู้เนาะ
นี่
เออ
มารับใช่ไหมฮะ
แล้วไปเออพิกพ่อจ่ายเอง
อ่ะพ่อจ่ายเองอืม
เออไปไปจ่ายไปที่กรุงเทพนะ
วิสุทธิกษัตริย์
เออเงินอยู่นู่นรู้จักวิสุทธิกษัตริย์ไหม
ครับ
กับโรงแรมไทยโฮเทลนะ
อ่าของใครของใคร
เป็นเจ้าของ
เอาเจ้าของก็ดีบอก โอ
ท่าน้โฆษณาด้วยเจอน้องกันกล้าวกันสักครู่ครับ
ดูหนักมาก
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ห้นัก
โอ อืมแข็งแรงมากเลย ดีดีเดี๋ยวไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวค่ะเดี๋ยวไปเที่ยว
ค่ะต้องพาเขาเต้น
อ่ะ อ่ะปะปะ ปะปะ
คุณอาร์ตสุดมาแล้วมาออกคุณเงาะกฤษกร
อ่ะปะปะอ่ะเต้นปะ
ให้ให้เป็นคน ผู้จัดรายการ
อ่าเรื่องรายการยังไม่จบ
ให้ให้หนึ่งจัดรายการ
แล้วแล้วเอา
เป็นพิธีกร
เออ
ได้เหรอ
ก็ให้เป็นเจ้าของช่อง
เจ้าเจ้าของช่องเลยเหรอ
เหมือนกับสุรยุทธ์สุพัฒนจินดารู้จักไหม
สรยุทธ์สุชาติจินดานะ เคยดูไหมเคยดูสรยุทธ์ไหม
จะดีเลยเออ รูปหล่อเอาอย่างนั้นมันดีกว่า
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
อ่านหนังสือ
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้
วันนี้เอายามาให้ด้วยครับ
ยังไม่กินแล้วอ่านให้จบก่อน
อ่าอ่านให้จบก่อนนะ
แก้อะไรเนี่ย
อันนี้แก้ปวด
เดี๋ยว
อันนี้ท้องเสีย
วัด
อ่า
เก็บ
มีท้องเสียมีก็มีแก้ปวด
คาร์บอน เกรเตอร์
ว่าใครได้
สสรับเชิญดูสสรับเชิญก่อน
สสรับเชิญด้วยเหรอ
เห็นไหม
อ่ามามารับเชิญ
เรื่อง
ก่อนจะไปพ่อขอ
มามาใครบ้าง
เรื่อง
ฝากบอกว่า
ชื่ออะไร
อ่านเดอะเดอะสมวาสนานะผู้กรรม
อ่า ขึ้นหน่อยชูสองนิ้วหน่อย
หน้าตาดูไม่ได้เลย
ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้ว
ว่าจะยอมว่าจะยอมผม
ชูสองนิ้ว
เออว่าจะยอมว่าว่าเออเอาละ
ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
เพราะอยากกลับอยากออกอยู่ที่นี่ สิบ สองปีแล้ว
หายหรือยัง
อย่าง
มาอัปเดตอาการเดิมกันหน่อยครับ
ตรงนี้ ปวดท้องบอก
อาหาร มันเป็นที่อาหาร
อ่ะ
เอออา
หายแล้วบอก
อาหารถาดกินกับเขาก็เดี๋ยวกิน
ยังหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อมันติดเชื้อบอกมันปนเปื้อน
ใส่ยา
อะไร
ไอ รายการทางโทรทัศน์ รายการอะไร เช่าเวลาซะแล้วก็ทำซะ
อันนี้คืออะไรนี่
ขอทดสอบความรู้กันนิดนึง
นี่คืออย่างเอาไว้เขียนบอก
เขียนไม่ออก
ชื่ออย่าง ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็จำและจำได้
อืม
ให้เขียนชื่อ
อ่ะ
ไว้
เขียนมา
อันนี้ทดสอบการเขียนครับ
ได้ยินไหม
ถามไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ปัญหาเรื่องหูไม่ดียังมีอยู่ครับ
หูอื้อเลย เอาเครื่องไหม
อัดมันอึดอัดด้วยอืม
เออ เอาเครื่องเดี๋ยวจะเอาเครื่องให้
ก็เขียนเอา
เอา
สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี คุณพ่อสสสมวาสนานะคะอดีตสสอุดรธานีนะคะ พ่อของคุณหมอพบสุขตันสุหะนะคะ คุณหมอหนุ่มคนเก่งของ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะคุณหมอก็เรียนจบนะคะก็มาประจำอยู่ที่เชียงรายประชานุเคราะห์ก็ถือว่าจังหวัดเชียงรายของเราโชคดีนะคะที่ได้คุณหมอที่เก่งนะคะแล้วก็มีวิสัยทัศน์ แล้วก็อย่างหนึ่งที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะบิดามารดาขนาดคุณพ่อไม่เลี้ยงนะคะไม่ได้เลี้ยงไม่ว่าไม่เลี้ยงเนาะก็ต้องมีเหตุผลคุณพ่อก็มีเหตุผลนะคะทิ้งคุณหมอไปตั้งแต่อายุห้าปี แต่วันนี้พอคุณหมอนะคะรู้จากพ่อจาก คุณกัน นะคะคุณกัน แล้วก็ฝากฝากไว้ที่บ้านหมอปลาเพื่อเรามาฝากไว้ที่บ้านหมอปลาตั้งกี่ปีนะคะรู้สึกจะ นานอยู่นะห้าปีหรือเปล่านะคะคุณกันนะคะ จอมพลังไปเจอคุณหมอนะคะจนได้รู้ว่าคุณหมออดีตเป็นเอ้ยคุณหมอว่าว่าผู้ผิดก็ขอโทษด้วยนะคะเจอคุณพ่อคุณหมอนะคะก็เป็นอดีตสสนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณกันมากเลยนะคะขอบคุณคุณน้ำฟ้าคุณหมอปลานะคะ ที่มีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือ คุณพ่อสสท่านไว้ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นเยอะแยะก็ขอบุญกุศลนะคะในครั้งนี้จงให้ทุกท่านจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะวันนี้เราก็มาดูตอนนี้เป็น หลายเดือนนะคะเป็นปีแล้วนะคะนอกจากปีแล้วมั้ง อี พี แปดแล้วก็ อี พี เจ็ด อี พี แปด แล้วคุณหมอก็ติดตามดูแลคุณพ่อไม่ห่างหายนะคะ เอฟ ซี หลายคนนะคะก็ปลื้มใจและดีใจนะคะแอดจันหอมคนหนึ่งก็ภูมิใจนะคะที่มีคุณหมอซึ่งเป็นคนที่มีจิตใจดีงามนะคะได้มาเป็นหมอประจำอยู่ที่เชียงรายประชานุเคราะห์ของเรานะคะ ทุกท่านพี่น้องคนไหนนะคะมีปัญหาทุก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไมเกรนหรือโรคหลายโรคฉีดวัคซีนอะไรนะคะ search เข้าไปใน Google นะคะก็พิมพ์ คุณหมอพบสุขตังสุหะนะคะก็คือฮักษาคลินิกเชียงรายนะคะสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะอันนี้ลูกแอดย่านะคะก็เป็นคนไข้ของคุณหมอเช่นกันนะคะลูกสะใภ้นะที่รู้มานะคะก็คือไปปรึกษานะคะได้หลายอย่างไม่ว่าจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรได้หมดนะคะฉีดวัคซีนป้องกันไข้โรคหวัดใหญ่หรือว่าโรคทั่วไปนะคะสามารถพิมพ์เข้าไปในฮักษาคลินิกเชียงรายนะคะทุกท่านก็จะ เจอนะคะแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อนะคะคุณหมอมีตั้ง หกเจ็ด สาขานะคะถึงเชียงใหม่เชียงรายวันนี้แอดย่าก็ เอาความน่ารักนะคะข่าวที่ทำให้คนไทยมีความสุขตลอดมาก็คือเรื่องคุณหมอลูกกตัญญูแห่งชาติของเรานะคะมาฟังคุณหมอกับคุณพ่อคุยกัน คุณหมออยากให้ลูกชายเป็นดารามั่งได้เป็นอะไรตอนนี้เป็นนักจัดรายการอีกแล้วนะคะ แบบสรยุทธสุทธจินดาวะนั้นนะคะแม่แม่ทำซะว่าจะให้คุณหมอออกจากโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่รู้มาฟังท่านชัดๆอีกทีนะคะ เอฟ ซี
อ่ะพ่อจ่ายเองอืม
ไปไป
ค่ะฟังนะคะบางทีเล่ายังไม่
สอบ
หายหรือยัง
เท่าที่ได้ฟัง
อย่าง
มาอัปเดตอาการ
ท่านนะคะ
ตรงนี้
บวมกันหน่อยครับ
แอดยาก็ขี้ลืม
ปวดท้องบอก
อาหาร อ่ามันเป็นที่อาหาร
อ่ะ
เอออา
หายแล้วบอก
อาหารถาดกินกับเขาก็แถวกิน
ยังหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อมันติดเชื้อบอกมันปนเปื้อน
ใส่ยา
อะไร
ไอ รายการทางโทรทัศน์
รายการอะไร
เช่าเวลาซะแล้วก็ทำซะ
อันนี้คืออะไรนี่
ขอทดสอบความรู้กันนิดนึง
นี่คืออย่างเอาไว้เขียนบอก
เขียนไม่ออก
ชื่ออย่าง ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็จำและจำได้
อืม
ให้เขียนชื่อ
อ่ะเขียนมา
ไว้
อันนี้ทดสอบการเขียนครับ
ได้ยินไหม
ถามไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ปัญหาเรื่องหูไม่ดียังมีอยู่ครับ
รู้เลย เอาเครื่องไหม
อัดมันอึดอัด
เออ
อืม
เอาเครื่องเดี๋ยวจะเอาเครื่องให้
ก็เขียนเอา
อ่ะ มาตอนเนี้ยตอนนี้เขียนเอาตอนนี้นะดูนะดูดูวิธีการสื่อสารนะ
เอา เนี่ยเขียนเอา
เขียนเอาเขียนเอาแบบนี้ เพราะว่าเครื่องแกไม่ใช้นะครับ
อย่างดีมันต้อง ไปเทสก่อน
อ่ารู้อีกว่าต้องไปเทสก่อน
ถึงถึงชื่อ
เออสุดยอด
เหมารถ
พ่อกำลังรีวิวขั้นตอนการออกจากที่
เหมารถตู้มาเลยก็ได้
เหมารถตู้เนาะ
นี่
เออ
มารับใช่ไหมฮะ
แล้วไปเออฟิกพ่อจ่ายเอง
เอาพ่อจ่ายเองอืม
เออไปไปจ่ายไปที่กรุงเทพนะ
วิสุทธิกษัตริย์
เอองานอยู่รุ่นรู้จักวิสุทธิกษัตริย์ไหม
ครับ
กับโรงแรมไทยโฮเทลนะ
อ่าของใครของใคร
เป็นเจ้าของ
อ๋อเจ้าของก็ดีบอก โอ
ขั้น้โฆษณาด้วยเจอน้องกันกล้าวกันสักครู่ครับ
นะ ตัวหนักมาก
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ห้นัก
โอ อืมแข็งแรงมากเลย ดีดีเดี๋ยวไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวค่ะเดี๋ยวไปเที่ยว
เต้นค่ะต้องพาเขาเต้น
อ่ะเต้นอ่ะปะปะ
ไปหลอกดาราเสร็จ
ปะปะ
หลอกอาร์ตคุณอาร์ตพศุตม์มาแล้วแล้วมาหลอกคุณเงาะกฤษกรหลอกคุณหมอ
อ่ะปะปะอ่ะเต้นปะ
ให้ให้เป็นคน ผู้จัดรายการ
อ่าเรื่องรายการยังไม่จบ
ให้ให้หนึ่งจัดรายการ
แล้วแล้วเอา
เป็นพิธีกร
เออ
ได้เหรอ
ก็ให้เป็นเจ้าของช่อง
เจ้าเจ้าของช่องเลยเหรอ
เหมือนกับสุรยุทธ์สดพัฒนาจินดารู้จักไหม
สรยุทธสุชาติจินดานะ เคยดูไหมเคยดูสรยุทธ์ไหม
ไอ้ จะดีดิเออ รูปหล่อออกจากนั้นมันดีกว่า
คุณหมอหัวเราะ
เออเออ
ใช่ไหมล่ะ
คุณพ่อฉลาดมากเลยนะ
ใช่
เออ
คะ
อ่านหนังสือ
เอาเอาไว้ก่อนเอาไว้
วันนี้เอายามาให้ด้วยครับ
อย่าไม่กินแล้วอ่านให้จบก่อน
อ่าอ่านให้จบก่อนนะ
แก้อะไรเนี่ย
อันนี้แก้ปวด
เดี๋ยว
อันนี้ท้องเสีย
บัตร
อ่า
เก็บเป็น
มีท้องเสียนี่ก็มีแก้ปวด
คาร์บอน เกรเตอร์
ผมว่าใครได้
สสรับเชิญดูสสรับเชิญก่อน
สรับเชิญด้วยเหรอ
เห็นไหม
อ่ามามารับเชิญ
นั่น
ก่อนจะไปพ่อขอฝากบอกว่า
มามาใครบ้าง ชื่ออะไร
อ่านเดอะเดอะสมวาสนาณผู้กรรม
อ่า ชูหน่อยชูสองนิ้วหน่อย
หน้าตาดูไม่ได้เลย
ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้ว
ว่าจะยอมว่าจะยอมผม
ชูสองนิ้ว
เออว่าจะยอมว่าว่าเออเอาละ
ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
เพราะยากลับ